กระบวนการตีเกลียวเส้นไหม การตีเกลียวเส้นไหมเป็นการนำเส้นไหมที่ได้จากการฟอกกาวไหมมาทำการควบเส้นใยไหมขนาดเล็กจำนวนมากเข้าด้วยกันเพื่อให้เส้นไหมมีความกลมและสวยงามมากขึ้น อุปกรณ์การตีเกลียวเส้นไหมเรียกว่าใน การทำงานของอุปกรณ์ตีเกลียวเส้นไหมจะใช้ต้นกำลังจากการหมุนของผู้ปฏิบัติงานเพื่อให้ล้อขับหมุนและส่งถ่ายกำลังไปยังเพลาเหล็กใน ขั้นตอนการตีเกลียวเส้นไหม หนึ่ง การเตรียมเส้นไหมในกระบวนการตีเกลียวเส้นไหมโดยนำเส้นไหมจากอักไหมวางบนใน นำแกนหลอดไหมใส่เข้าไปในเหล็กในและดึงเส้นไหมมัดติดกับแกนโบก สอง การตีเกลียวเส้นไหม ผู้ปฏิบัติงานจะใช้มือขวาหมุนล้อขับของอุปกรณ์ตีเกลียวเส้นไหม มือซ้ายจับเส้นไหมเพื่อกระจายเส้นไหม การตีเกลียวเส้นไหมเป็นขั้นตอนที่ต้องอาศัยทักษะความชำนาญของแต่ละบุคคล สาม การเก็บเส้นไหม เส้นไหมที่ผ่านขั้นตอนการตีเกลียวจะถูกเก็บไว้ในโบกขนาดประมาณ สามจุดห้า นิ้ว